มา มื้อนี้หาแนวกับแกล้มก่อน หิวเหล้าหิวเบียร์แล้ว ตกแลงมา ไป จับไก่ ตามมา
เอา ตัวใดเห็นสมควรตัวใด
กำลังจ้องอยู่
ตัวใด
เดี๋ยว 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 โอ้ นู่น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 
ต้องพุ่นบ่ เฮ็ดจังใดล่ะมันจังสิได้ ว่าจังใดจังสิได้
โอ้ ต้องปีน ต้องขึ้นไป
ปีนขึ้นไปบ่
ปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไปแล้วเฮ็ดจังใดล่ะ ปีนแล้วเฮ็ดจังใด ปีนค่อยๆ บ่ คือบ่เอาเข้าล้อหรือเอาแหหว่าน ดีบ่
หว่านบ่ได้ ยังขึ้นแหหว่าน
หว่านบ่ได้บ่ เอาขึ้นไปเบิ่งซั่น ไป ขึ้นไป เอาล่ะครับ นะ พุ่นละ คนจับไก่เพิ่นก็ขึ้นไปแล้วครับ เอา ระวังเด้อ ระวังเด้อ เฮาก็ค่อยๆ ไปตั๊ว ค่อยๆ ไปมันก็จับได้ตั๊ว เอาละ มาแล้ว ได้แล้วแม่นบ่
มา เอามากินต้มไก่กันมา ได้แล้วหนึ่งตัว
เอ้า เฮ็ดหยังก่อนนี่ขั้นตอนนี่
นี่คือว่าสิเอาน้ำที่บ่นี่สิต้มน้ำลวก
อ่ะ โอเคเลย นี่รอแล้ว รอแล้ว รอแล้วนี่ อ่ะ เดี๋ยวไปลองเบิ่งเด้อ อ่ะ อ่ะ พุ่นละ เพิ่นกำลังไปเฮ็ดไก่อยู่ทางพุ่นละครับพุ่น เดี๋ยวก็ได้กินกันละครับคุณผู้ชม
เบิ่งน้ำมาเดือดเด้อนะ ฮ้อน ไฟนี่ก็
ฮ้อนหรือยังน้ำ
ได้แล้ว ได้แล้ว สักประมาณ 1 นาที
อ่ะ เพิ่นว่าพร้อมแล้ว เพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ วิธีการเฮ็ดจังไดก่อน อันดับแรกเลยนี่ อันดับแรกเพิ่นก็สิเฮ็ดจังไดก่อน อันดับแรก
ได้แล้ว เอาเตรียมไก่ลงน้ำ
ถอนขน
ถอนขนครับ
เอาลงจังได วิธีการ ปึ๊บ
เลย เลยครับ เพื่อน้ำเดี๋ยวขนไก่ ไก่นี่ เนื้อมัน
เห็นหน้าลุงแล้วเฮ็ดหยัง
อ่ะ โอเค
โทรศัพท์
ลงเลย เอ้า ใบยังครับเนี่ย
ใบม่อนครับ
อ้าว โอเค
แท่น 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 หอมแท้ครับพี่น้อง นัว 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 มา จากหัวค่ำมาถึงปานนี้ เอาละครับ เริ่มเป็นตอนเป็นต้มแล้ว ชิมครับ ว้าย แซ่บ ลวกลิ้นครับ พี่น้อง มาชิมนำกัน กินนำกันครับ
เพิ่นบอกว่าสุดยอด
สุดยอด ยกโป้แถมก้อยครับ
ครับ ตีนไก่ครับ ไก่ดำนะครับ เพิ่นว่าของแซ่บ เพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิชิมเลย อื้อหือ สุดยอดครับคุณผู้ชม อ่ะ เอาละครับ บอกแค่ว่าสุดยอดกับพอครับ สุดยอดครับ